เอาแล้วเครื่องกัดยาจังหวะนี้ครับผมเราส่งขีปนาวุธไป ส่งขีปนาวุธ เราส่งขีปนาวุธ เผามันคุณมันเผามันเผามัน คุณมามันแปลงร่าง มันอติด้วย ลงไป ลงไป ลงไป
I am ready for any fist or arrow.
อ่าจะหิวได้แล้ว มากวนกันทำไมนี่ ฮิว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 
My fur, my metal.
อ้าวแล้วทำไมเกาะกลัว
Fortify my hide, my fur, my metal.
ห้าคน รวมแล้วด้วย
ยิงมัน ยิงมัน
อันติยังอยู่ เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ต้องเผา
โอ้โห
ไป ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันก็ตามมาพระ
Strong as my
ไม่เห็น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 
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย คุณมา คุณมา
ไปละ
I am ready for any fist or arrow.
โอเค
ตลก
อ๋อแปลว่าแปลว่าสองอาจจะเป็นสองสองหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่สองสองหนึ่ง
อันติผมอยู่ไหมครับ
มันอยู่ข้างล่างผม
อันติตายเมื่อไหร่โดนเผา
เผามันเผามัน เผามัน เผามัน
วัดว่างเลือดนะ
Worthy once more.
คุณมานตัวสุดท้ายคุณมาน
โอเค มันติผมมันติ วัดลงไปหิวก่อนได้ นี่ติดตายแล้วเผาโอ้โหโคตรฟิน <laughs> ปลาลูกซ้ายแล้วเผา
เอามาหิตจัดอะ หน่วยดับเพลิงมหาวิทยาลัย ตัวนี้ใช้ F กับ U ไหนผมใช้ เอฟ หนึ่ง กับ ยู หนึ่ง ครับ ถ้าแบบว่าคลาสสิกนะ เอฟ หนึ่ง ยู หนึ่ง